สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยัยบ๊อง Official นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป Reaction นะคะ เกี่ยวกับบทเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ตอนนี้กำลังดังใน TikTok นะคะ ชื่อบทเพลงทนนะคะ เป็นบทเพลงของน้อง SPRITE นะคะ featuring กับ GUYGEEGEE นะคะ เนื้อหาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก้อนโตนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ก็พี่ไม่มีบาลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันนะกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นะไม่มีตังค์อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนวันวันพี่เอาแต่เติมเงินทองเงินทองพี่ก็ไม่หานะเธอบอกมันดูไม่ดีเธอชอบคนที่มันมีฐานะกูกะจะไปเอาตังค์อยู่แล้วอยู่ดีเบิ้ลโทรมาหาเอ้ยกูไปดีกว่าเอ้ยกูไปดีกว่าตัวเธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรเลยนอกจากเติมอยากไม่พาเธอไปชมที่ใหม่ๆวนอยู่เก่าๆเดิมๆไอ้หนุ่มรูปหล่อสปอร์ตคันใหม่ถูกใจเธอไปเลยเชิญบังเอิญมีนัดน้องกิฟน้องนุกน้องพลอยคืนนี้เด็กมีเพลิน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  เพลินเพลินเพลิน เพลิน เพลิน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 
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก้อนโตนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ก็พี่ไม่มีบาลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันนะกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นะไม่มีตังค์อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
6 โมงเช้าพระมาพี่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นนั่งชิวกับพี่กายแต่ไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่มพี่กายก็เบอร์ถึงรักเก่านั่งโศกเศร้าอยู่เมื่อคืนรักเรานี่แสนอาภัพเพียงเพราะว่าเราไม่มีเงินหมื่น หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดเอ้ยลืมไปนี่ว่าต้องคืนตังค์พี่โน่18,000ใครบอกใครเตือนอะไรใครพูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนขาเล่นแต่เธอบอกชอบคนเต้นละบัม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 บาลาลัมบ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 าลาบาลัมบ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 าลาบาลัมบัมบัมน้องชอบคนเต้นละบัมลุยวิตองมีแต่นี่ก้อนโตนวลน้องคงน้ำตาน้ ก็ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ก็พี่ไม่มีบาลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันนะกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นะไม่มีตังค์อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโตนวลน้องคงน้ำตาน้องก็ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะ
ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ ซึ่งบทเพลงนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับแบบว่า ก็ตามชื่อเพลงนั่นแหละค่ะทนใช่ไหมคะว่าจะทนได้ไหมถ้าเขาลำบากจะทนได้ไหมถ้าเขาไม่มีเงินนะคะ ก็เปรียบเสมือนความรักนะคะ เพลงนี้มันก็ออกจะ enjoy นิดนึงนะคะ ออกสนุกแล้วก็มีความที่ปาร์ตี้นะคะ เอาคำที่มันติดหูมาร้องเป็นเพลงนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องยัยบ๊อง Official ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย